ครับผมมา ตุนจนหอมนะครับเคี่ยวมาจนหอมๆแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ บึดกับเวลาเสิร์ฟกับเติมด้วยน้ำปลา เนี่ยเจอใบมะกรูดแล้วมัน กลิ่นจะขึ้นมาเลย จริงๆเมนูนี่นะครับ มันก็ดัดแปลงมาจากต้นมะพร้าวของทางเหนือคนเหนือนี่จะนิยมชอบกิน ออดแบบคนเหนือเรียกว่า เป็นห้องออดแบบเป้าแต่ทางอีสานไม่รู้เรียกอะไรหรือว่าคนภาคกลางไม่รู้เรียกอะไรแต่ว่า ทางเหนือห้องออดบ่าเป้า มันจะมีความหวานทำมาแกงแบบนี้นะครับ จริงๆเขาจะแกงถ้ามีงาน งานมงคลขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานพวกนี้ครับจะต้องมีเมนูพวกนี้สมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้ก็ มะพร้าวหรือว่าพวกนี้มันอาจจะหายไป แต่ทางเหนือทุกวันนี้เขาก็ปลูกยางพาราเขาก็ปลูกปาล์มกันได้นะครับมันก็ทำให้แบบว่า คนกับมันนิยมมานี่รสชาติมันเหมือนกันกับต้นมะพร้าวมันคงเป็นตระกูลด้วยกันนะครับ คุณเรียนชิมกัน ชิมมานี่ว่ามันสุกหรือยังแต่น้ำซุปอ่ะอร่อยแน่นอน อืม หวานเนาะ หวาน ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มีเมนูแบบบ้านๆเมนูบ้านทุ่งของแท้มานำเสนอครับลุงเด่นจะแกง อ่ามันเป็นยอดอ่อนของต้นปาล์มนะครับคล้ายๆกับยอดอ่อนต้นมะพร้าวนะครับทางเหนือห้องออดมะพร้าวนี่ก็น่าจะเป็นออดปาล์มนะครับแกงสูตรเมืองๆนะครับเขาจะใส่มันนี่จะเลือกใส่ กระดูกหมูสามชั้นติดกระดูกอ่อนครับ แกงไม่น้ำจะแดงมากวันนี้ผมไปซื้อเครื่องปรุงมาเองเลยเขาต้องใจพริก พริกแห้งเม็ดใหญ่ครับ แล้วแช่น้ำไว้พริกแห้งเม็ดใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นสีสัน ความเผ็ดน้อยนึงแต่ว่าสีสันของน้ำแกงเนี่ยมันจะออกแดงเลยนะครับ มีรากผักชีกระเทียมชุดเครื่องเทศทางเหนือเม็ดผักชีครับใบมะกรูดรากผักชี ตะไคร้กระเทียมแล้วก็หอมแดงครับใบมะกรูดนี่เอาตำกันเลยแล้วก็ ขาดไม่ได้คือกะปิ กะปิมันมีหลายอย่างถ้าตั้งถ้าว่าแกงสูตรเหนือเนี่ยต้องเป็นกะปิแกงขายตามตลาดนัดนะครับถ้าเป็นกะปิตาเรือใบกะปิพวกนั้นมันหวานใส่แกงแล้วแกงมันจะหวานหวานเลี่ยนๆแต่กะปิเนี่ย คือคือประมาณว่ากะปิเกรดต่ำอ่ะ มันหุ้มเหมือนกันว่าทำจากอะไรมาแต่ว่าเวลาเอาใส่แกงแล้วมันจะเข้มข้นดีครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู ไอ้ปาล์ม กินเอ้ยแม่ค้าบอกกินสดได้เลยแถวเหนือเนี่ยเขากำลังนิยมปลูกปาล์มครับ อืมเหมือนเหมือนมะพร้าวหวานมากเลยครับ ถ้าห้องแกงเนี่ยครับมันซุกมันอ่ะอืมหอม อร่อยมากเนี่ยอืมครับ ครับหวานเขาก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็ โขลกพริกแกง นี่เลยโขลกเองนะครับ อืมโขลกข้าวถ่าเว้ย เมนูบ้านทุ่งของแท้ครับเดี๋ยวนี้ไปแช่น้ำล่างไว้ก่อนแล้วก็ ขอตัวซับจิ้นหมูนะครับแล้วก็โขลกพริกเนาะก่อนอื่นเลย รอสักพักครับ พริกเฮามันแช่น้ำแป๊บหนึ่ง ใส่พริกแห้ง โขลกตะไคร้อย่างไปรอกันเลยครับใส่ตะไคร้ รากผักชีใส่เยอะๆเลย ใส่เข้าไป อืม แล้วก็ชุดเครื่องเทศ ชุดเครื่องเทศของทางเหนือเนี่ยมันจะมีขายตามร้านค้าทั่วไปครับถุงละห้าบาท ลองใส่ ใส่ที่มันมีบอกแควนนะให้พวกที่มันเป็น อ่ะอย่างพวกนั้นบัดใส่ใส่เม็ดผักชีที่มันติดมะแขวนเนี่ย ใส่เข้าไป ที่เป็นไอเนี่ยพวกนี้บัดใส่ ใส่เอมหรือว่าอย่างพวกนี้นะครับเหม็น มันไม่เข้ากันแต่เม็ดผักชีหน่อยหนึ่ง เมนูนี้ต้องตำให้ละเอียดยิบ ยิ่งยิบยิ่งละเอียดยิบยิ่งดีครับใส่เม็ดผักชีลงไป ตามด้วยกระเทียมกับพริกแค่นั้นแหละครับเกลือ เมนูทุกอย่างต้องเกลือเป็นหลักเกลือป่น ครับ นี่ครับนะลุงเด่นจะใช้เวลาในการโคลุกน้ำพริกแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ เอาหมดช่วยตำต่อครับก็จะมีพริกแห้งนะครับแล้วก็ หอมแดงกระเทียมเยอะๆใบมะกรูดใส่ไปเลยใบมะกรูด เกลือใส่ไปแล้วครับใส่ไปเลย กะปิต้องเป็นกะปิตามตลาดนัดแบบนี้ครับถึงจะสุดยอด นี่ครับเมนูของเขานี่นะครับตอนเย็นๆมันต้องกินกับยาฆ่าเชื้อครับนี่หน้ามันเอามาเป็นเป็นห้องว่าไม้แกนฟางนะ แกนฟางครับเราสามารถเอามาดองกับเครื่องดื่มเขานะครับ มันจะเอาเครื่องสีแล้วก็สรรพคุณนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอคำตอบครับเดี๋ยวโรงเรียนจะซับให้ดูครับแกนฝางมันเป็นไม้ยังไม่ฝางนะกันเนาะ ครับคนเมืองเหนือคนเมืองเขาเป็นนิยมเอามาดองกับสุรา ชุมชนนะครับ เวลาพาภายในเอาเป็นตอนเลยก็
ผ่านน้อยๆเลยใส่คนแน่
เดี๋ยวใช้ตะแก้วเลยอ่ะ
ผ่าผ่าอันนั้นมันมันจะล่องลายเดียวเนาะ
นี่นะฮะ
เจ้า จะล่องลายเดียวนะ
สรรพคุณมันอะไรอย่างฮะนี่แกนฝางนี่
เพิ่นว่า คนอีสานนี่แบบว่าไอ้คนที่เกิดใหม่อ่ะเพิ่นจะ ต้มอาบขับน้ำเข้าปาก ไอ้
อืม
เล่งน้ำนมนี่นะคนอีสานเพิ่นว่านะ
ครับ ถ้าว่าดองครับสุราชุมชนเหรอ
มันจะเป็นอะไรอย่างก็แก้แก้โรคความดันได้
นี่คือเมา
โอ้แก้ความดันนะครับดูว่าจะเป็นเบาหวานมูนเนอร์นี่นะเดี๋ยวดองแป๊บเดียวครับสีมันก็จะเวียนขึ้นมาเลย
คันใน
แกนฝาง
เนี่ยวีเขาต้มกินมาแก้ความดัน
แก ต้มฝางนี่มันตัวเดียวกับที่บ่ฝางที่เขากินก็มะปรางงอมใจกะ
เออคนละอย่าง
คนละอย่างเนาะ
เจ้า
สมุนไพรบ้านๆครับนี่ครับ ดองสักแป๊บมันคงจะเหลือขึ้นมานะเดี๋ยวหนึ่งก็จะขอตัวโคกพริกแกงต่อครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แกงต้นปาล์มหวานมากเลย หน้าตาจะออกคล้ายๆกับแกงออดแบบเป้านะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ไม่ถึงห้านาทีนะครับสีก็เริ่มจะออกมาหน่อยแล้วครับนี่ ข่าแน่นอนนะครับ กระเทียมเรา หมูเดี๋ยวเรนขอสับหมูรอแป๊บนึงนะครับ ชุดเครื่องเทศเนี่ยมันแห้งเราก็จะใส่ ตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้ลงไปตามด้วยพริกแห้งนะครับ โขลกยิ่งละเอียดยิ่งดี หอมแดงใส่หลังสุดนะครับเพราะหอมแดงนี่ มันจะทำให้แสบตา ใส่พริกไปเลยครับ ลุงเด่นเน้นพริกใหญ่วันนี้เพราะว่าต้องการให้สีสันครับ อาจจะตามยากนิดนึงเพราะว่าแจ่บะเมินต้องใช้นานกว่านี้นิดนึงเอาแล้วครับมาแล้วนี่ครับแป๊บเดียวครับเหลืองได้เลยนะครับดู เดี๋ยวชิมมันดูนะครับ มาระหว่างที่เขาตามน้ำพริกลุงเด่นก็จะ สับกระดูกหมูรอนี่มันเป็นยานะครับชิมมันเป็นยายา เจ็ดนาทีเดียวเองเนาะเจ็ดห้านาทีเองครับสีเหลืองเลย <coughs> กระดูกอ่าผมว่าใส่หมูสามชั้นที่กระดูกอ่อนนี่ครับอร่อยสุดละแกงอ่อนแบบเป้านะหรือว่าใส่ไก่กันครับไก่ต้องเป็นไก่บ้านนะ ก็ตุ๋นดีๆครับไข่ฟันดีๆเนี่ยเวลากัดใส่กระดูกอ่อนเนี่ยมันจะดังกรุบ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 เลย โอ้โห ห่อนต้อง ห่อนต้องภาพเลยครับเนี่ยสุดยอดแน่นอน แกงใส่กระดูกอ่อนโอ้โห วอดก้าเมืองไทยครับวอดก้าเมืองไทย คนรักเก่ามันคงดีกว่าฉัน <coughs> นี่ติดกระดูกอ่อนหน่อยๆนะครับ กระดูกอ่อนพวกนี้ครับเราใส่ แกงพวกนี้สุดยอดแน่นอน สับพอดีคำ ที่แรกที่แรกมันที่ตั้งใจว่าจะไปงม หอยโคงมาทำเมนูกันนะครับแต่ว่า ผมกับติดอันนี้มาตัว หอยโคงช่วงนี้มันหนาวเกินครับ มันหนาวจัดไปหน่อย หอยมาเลยหอยมาเลยไปอยู่น้ำลึกครับ ใส่นี่ใส่กระดูกอ่อนเยอะๆตุ๋นนานๆเคี่ยวเคี่ยวน้ำซุปมันนานๆก่อนเราค่อยเอ่อ เราค่อยเอา อันนั้นลงครับ หมูวันนี้แปดขีด มีสุดยอดครับโรงเรียนขอตัวหั่นหมูแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ โขลกไปเรื่อยๆอย่าไปตามที่เดิมกับตามด้านข้างลงกันมันจะได้นี่ครับ แป๊บเดียวก็ละเอียดนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับเราต้องใส่กระเทียมกับหอมแดงนะ กระเทียมนี่ หนักหนักเครื่องไปเลยครับ กระเทียมเยอะๆหอมแดงหอมแดงยิ่งเยอะโรงเรียนเวลาทำเมนูนะครับหอมแดงนี่ ต้องเยอะยิ่งเยอะยิ่งจะเข้มข้นครับ น้ำแกงเราจะได้หวานนะครับ เจอไปโบกหนึ่งครับเหงือแก้เสื้อแขนยาวนะครับ ฮ้อนเลย ตามด้วยหอมแดงครับหอมแดงเยอะๆก่อนพริกแกงเรานี่ครับ ใส่เข้าไป ชึบตามด้วยใบมะกรูดอีกสัก สามสี่ใบเพิ่มความหอมครับ ที่ขาดไม่ได้อย่างคือกะปินะครับ นี่ครับโขลกแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับทีนี้ก็รอละเอียดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวก่อนก่อนที่แสงจะหมดเขาจะมาทำพิธีในการ คั่วคั่วหมูก่อนนะครับรวนหมู ใส่น้ำมันพืชนิดนึงเพื่อที่จะให้มันมีน้ำหน้าน้ำแกงเรามันจะได้สุดยอดครับ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองนะครับใส่ไปนิดนึง แล้วก็ พริกแกงที่เราโขลกไว้อ่ะมาดูว่าพริกแกงช้าๆหน่อยครับ ดู นี่พริกแกงเขาเคยมากิน <laughs> แกง แกงยังไง แกงปาล์มครับครับ แล้วก็เอาพริกไอ้เนี่ยลงไปผัด ผัดไปเลย จริงๆใจเตาถ่านก็น่าจะดีกว่านี้แต่ว่า เราใจเตาแก๊สมัน มันซาใจดีครับ ผัดไป ผัดจนมันหอมพริกแกงเรานี่หอมก่อนเราถึงจะใส่หมูไปนะครับแล้วก็สำคัญเลยน้ำล้างครกต้องมีนะครับ เดี๋ยวคั่วแป๊บนึงครับคั่วมันหอมแป๊บนึงครับ ครับนี่ครับผัดมันจนหอมเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้น ที่กระดูกอ่อนใส่ลงไป บรวนไฟเบาๆต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ จนหมูมันสุกไปเลย แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ แต่ต้องพัดจนหมู ผมต้องการไปให้หนังพวกนี้ที่มันมันๆเนี่ยครับมันหดตัวลงไปน้ำมันมันออกมาเนี่ย มันจะได้กินอร่อยกว่า ที่เราผัดไม่นานนะครับ ใช้เวลารวนแป๊บหนึ่งครับ ส่งกลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านแล้วครับตอนนี้หอมมากเลยเนาะ หมูเราเนี่ยมารวนกับ พริกแกงครับ หอมแต้ๆเลย รอจนกว่า มันแห้งจนซัดตามใจผมอะรอให้มันแห้งดีผมถึงจะเอาน้ำล้างครกแล้วก็น้ำที่เหลือใส่ต่อนะครับเดี๋ยวรอตอนใส่ให้ดูอีกทีนะครับ คั่วจนหมูมันหดตัวหนังมันหดตัวแล้วครับเขาก็จะเอาน้ำล้างครก ทำผมต้องการคั่วเหมือนเพราะว่าต้องการให้น้ำหมูหนังหมูมันหดตัวครับ อือหือนี่ครับเติมน้ำนะครับ อืมเติมน้ำลงไปนิดนึงครับ เนี่ยพริกเม็ดใหญ่ของโรงเรียนมันทำงานตรงนี้นะครับมันจะแดงฉ่ำ อาหารพอละพอละอาหารอาหารเรามันจะได้ดูแบบ หน้าตาของอาหารเราเนี่ยมันจะได้แบบน่าชิมครับ พอใช้พริกเม็ดใหญ่นะครับ นี่ ทีนี้ถึงเวลาขั้นตอนการตุ๋นครับสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วค่อยเอา ปาล์มเราใส่นะครับ รอให้น้ำเดือดอย่างเดียวนะครับรอให้เดือดแป๊บหนึ่งครับ แต่ว่าระหว่างที่รอให้น้ำมันเดือดนะครับลุงเด่นจะมาเปิดของฝากนะครับอีกแล้วครับ ของน้องแพนด้าแพนด้าทำกินเอง ก็ถือว่าเป็นของฝากตัวเป็นของชิมด้วยครับ เป็นเอ่อแพนด้านี่คือว่า ผมเดินทางมาทั่วประเทศนะครับแต่ผมว่าไอ้ปลาหมึกของน้องแพนด้าเนี่ยมันอร่อยสุดแล้วครับปลาหมึกแห้งก็เลยโทรไปสั่งแกอีกรอบหนึ่งรอบก่อนน่ะแกส่งมาให้ผมแต่รอบนี้ แต่รอบนี้โรงเรียนเนี่ย โทรไปสั่งเองเลยโทรไปขอซื้อแกครับเพราะว่า ปลาหมึกหรือว่าอาหารทะเลของที่จังหวัดประจวบเนี่ย มันอร่อยจริงมันแบบเค็มแล้วมันไม่เหม็นมันหอมครับ น้องแพนด้าแต่ว่าแกก็แถมมาให้เยอะสั่งสั่งแต่หมึกอย่างเดียวแต่แกสั่งแกแถมมาให้เยอะเลย นี่ไม่รู้อะไร โอ้มี นี่ของแถมหมดเลยครับ ปลาปลาทูเค็ม แถวเนี้ยเกรดเอทั้งนั้นครับ วันนี้เป็น ปลาอะไรไม่รู้แต่นี่ก็ไม่เค็มอร่อยมากเจ้านี้นี่แล้วก็ไฮไลท์ของงานครับทุเรียนชอบที่สุดเลยคือตัวนี้ ปลาหมึกของอ่าน้องแพนด้านะครับ มันก็พอซื้อกินอะเขาขายกิโลประมาณแปดร้อย กิโลละแปดร้อยบาทครับแต่ว่าข้างใน มันมีไข่ มันเป็นหมึกไข่และไข่อยู่ข้างในครับ เวลาเอาไปย่างเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วจะหอมแล้วก็จะมันมากคือว่ากินสองตัวเนี่ยกินกับข้าวอิ่มไปเลยหนึ่งเจ้า นะครับ ขอบคุณน้องแพนด้าแล้วกันผมเดินทางหลายที่นะแต่ผมผมว่าเจ้าเนี่ย เกรดดีมาก นี่จริงๆสองสองแพ็คเนี่ยเขาขายแปดร้อยบาทผมสั่งซื้อเนี่ยสองแพ็คนะครับแปดร้อยบาทแต่ว่าน้องแพนด้าเขาก็มีใจให้ครับโรงเรียนแถมโรงเรียนให้หน่อยๆนี่เป็นปลากระเบนมั้งนะ เกรดดีมันขาวๆครับมันผมมันไม่เค็ม ถ้าเป็นที่อื่นนี่จะเค็มจะเหลืองไปนี่ก็มีปลาทู ทูปลาทูก็ไม่ใช่เกรดเล็กนะปลาทูก็เกรดเอ น้องแพนด้าเขาก็ทำ YouTube นะครับช่องแพนด้าทำกินเอง เขาก็ทำ YouTube อยู่แต่ว่าของเขาอะเกรดดีมาก นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ก็เป็นน่าจะเป็น ปลาหวานโอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวไปย่างปลาหมึกชิมกันนะครับ รอติดตามนะครับขอบคุณน้องแพนด้านะครับ ครับโอ้เรากลับมาดูที่หม้อครับ น้ำซุปเองก็ถ้าใช้พริกพริกแดงครับน้ำซุปมันก็จะแบบนี้นะครับ สีสันครับตุ๋นจนหมูเราเปื่อยนุ่มนะครับ เราเดี๋ยวนึงก็จะปิ้ง ปลาหมึก ปิ้งปลาหมึก ข้างในบางทีมันก็ไข่นะครับแต่ช่วงนี้น้องแพนด้าบอกว่ามันจะไข่นิดน้อยนิดนึงเพราะอากาศมันก็เริ่มเป็นมรสุมทางบ้านเขาครับเนี่ยแล้วดูเนี่ยปลาเนี่ยครับเกรดสีใส คือคือว่าถ้าอยากกินคือไม่เค็มครับ ย่างแป๊บเดียวก็สุกแต่ไอ้ตรงนี้โรงเรียนไม่รู้มันเป็นอะไรครับนี่ เดี๋ยวเรา ไม่รู้จะปิ้งหรือจะทอดครับโอ้หมูมะนาวมาแล้วครับ หมูมะนาวแบบบ้านๆกินกับ นี่นะครับคะน้าเป็นต้นๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลูกผักที่บ้านเยอะครับ ระหว่างที่รอปิ้งปลาหมึกนะครับ หน้ากำลังดังไฟอยู่เดี๋ยวโรงเรียนจะชิมหมูมะนาว อืมขนาดเป็นต้นแล้วขนาดพูดเองปลอดสารเลยเนาะ นี่กันเชต้องแข็งห้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวรอกินปิ้งปลาหมึกครับ ปิ้งปลาหมึก ปิ้งอันนี้นะครับอันนี้น่าจะปิ้งก็เหมือนกันรอติดตามนะครับ ปลาผมยังหมดกินเนี่ยนะครับแต่ว่าผมอยากจะลองชิมนี่แหละมันจะอยากลองชิมชิมมันหลายครั้งนะครับมันอร่อยมาก ไอ้หมึกครับจริงบางช่วงมันมีไข่นะเออเนี่ยใส่ไปตั้งแผงเลยเอาลิ้น ครับ แม่ดาบอกว่าช่วงบางช่วงอ่ะช่วงนี้อาจจะเป็นมรสุมครับไข่มันอาจจะมีน้อยแต่ถ้าสั่งแหมช่วงนึงไข่จะเยอะมากครับ ปลาหมึกสองตัวกินกินข้าวเช้าอิ่มเลยนะครับครับตุนมาเกือบชั่วโมงเนาะถึงเวลาแล้วครับใส่แล้วครับ บาวต้องเหนือนี่หน้ามันยังมาแดงใช่ปะ แดงอองตองเลย
หน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวว่าหน้าแตกเนาะ
กินแครอทครับ
<laughs> กินแค่เราเจอโอ้ยใส่เบาๆกันน้ำกระเด็นมาครับเออ นี่ครับ ตุนก็ต้องตั้งอีกประมาณสัก สิบกว่านาทีขึ้นนะครับต้องไฟแรงกว่านี้นิดนึงแล้วก็ อ๋อตุนมันจนมันใสเลย มันก็จะอร่อยมากครับ เดี๋ยวลองกลดูเนอะ
เหรอ ไม่เอา
พอมันสุกมาเขาก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ ชีฝรั่งครับหอมเปรี้ยวๆกลเลยละกลกลกลตางบนลุมขึ้นตางบนเลยนะ โอ้อันยาวไม่ได้ตัดครับ นี่ครับ อันยาวนะตัดบตันครับเดี๋ยวดูเล่นกินเอง ผมชอบแบบนั้นแหละ สาใจครับ
สองอัน
ยิ่งต้มน้ำก็ยิ่งหวานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ต้นหอมผักชีลงไปนะครับเติมน้ำปลาอย่างดีลงไปโอ้โหสดกินกับข้าวฮ้อนๆครับหม้อแน่นอนครับ โอ้แล้วครับมา ระวังเดี๋ยวเขาตุ๋นนั่นรอครับดู ป่ามึกเจ้านี่ครับอือนี่ครับเวลาย่างที่อื่นมามันจะแห้งๆไงแต่เนี่ยมันจะมีแอบมีไข่อยู่ข้างในในท้องมันตลอดครับ ผมถึงบอกนะแค่ปลาหมึกสองตัวนี่ กินข้าวเช้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับจบเลย ลองเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้ดูนะครับนี่อ่ะ ถึงเวลาชิมดูครับ
ฮอนฮอน
เอาลิ้นคนละตัวไปเลย มันต้องได้ซาใจ มันเป็นมันมันนะมันมีเกมนะครับ เกรดดีมาก
อืม
ถ้าถ้ามีข้าวเหนียวสักปั้นลองที่เราจะ
อ่ะมีข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
<laughs>
อืมบะเก็ม
แล้วก็มันหอม
มันมันหอม
แล้วก็ ไฟมาจิ้มลองจิ้มดูครับ
นี่ก็ข้าวเหนียวเย็นเย็น
เออข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวเย็น
ข้าวเหนียวเย็น
ๆเป็นไงเอาไฟลองชิมดูฝ่ามือครับ
อืมมันนี่เนาะหอมเนาะ
มันมาเค็มให้
อืม
เก็ม
กินกินคนละ
นัว
เกรดดีก่อน เกรดดีนะถ้ามีข้าวเหนียวนึ่งจะนึ่งมาเจ้าไว้นะครับ
อ๋อนะ
มันจะเหมาะ ไป
เย็นๆกับเหมาะ
ไปโจ๊กข้าวเหนียวนะครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะปิ้งอันนี้อย่างหมูหุ้นี่มอดนี่ไม่รู้มันมันอะไรอ่ะเนี่ยลองโชว์ยกยกดูนะ ไปทอดหรือว่าต้องเอาไปทอดหรือเอาไปปิ้งมันแน่ใจครับ
ลองพออันบอก
เออลองลองย่างย่างดูครับ ระหว่างที่รอแกงข้าวซุกนะครับติดตามกันไปยาวๆกินกันไปม่วนๆครับ
เอากินยาให้หน่อยเหรอ
เอออ่ะจัดไปครับ แกนฝางครับแกนฝาง
อันนี้เอาไหนมาฟางนี่
อ่านเคยฮะ
กำแกง
สุดยอดเลย
เรียกสินสอดเสียแพง
หมุนไปบ้านๆครับ
ที่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไล่นา
เฮ้ยเดี๋ยวมาให้
มันมันเร่งอันนี้มันเร่งของไม้อะไรเนี่ยอ๋อ
นะโอนเอาแค่หม้อ
ไป
นี่ครับม่วนไปบ้านๆเลยครับ
เอานะ พี่เน พี่ ไม่มี
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่นะครับม่วนบ้านๆแต่แต่ป่ามึงเขาไอ้ที่เป็นวงๆอ่ะมอดกำลัง กำลังหันดูครับผมว่าอยากหัวมันเป็นมันคืออย่างแต่ว่า อยากชิมมากนะครับ
นอนจะ
เอาชิมดูครับมันอาจจะคืออะไร
เอาเลย ลองชิมเบิ้ง ข้าวขวบครับ
แซ่บปะ
มันรสชาติคล้ายๆปลาหวาน
ประมาณ
ไข่ปลาหวานเนาะเออนี่ครับไอ้ตัวนี้ก็มีนะนี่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  กำลังย่างไงเลยครับ กินมาดิมอด
อืม
ยังไง
คล้ายๆปลาหวาน
คล้ายๆปลาหวาน
ปลาอืม หวานหอม
เออลิ้นจิ้มด้วยเหรอ
อืมเชื่อ
โอ้เดี๋ยวกันไหน
นี่ครับเออ เอาลิ้นจิ้มเหรอ
เชื่อเชื่อ ปลาหวานนะ ลำลำ
เป็นกับแก้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ยิงแม่นเลยมันก็
หอม เนื้อมันหนาเลยเนาะ
นะมาขอบมาได้เลย
ลุงเด่นนะ
ช่างภาพไม่ต้องมือมืออย่างเดียวเลยนะครับนี่จิ้มดูกัน คล้ายๆที่ว่าปลาหวานที่เขาขายตามงานนั่นเหรอ
ประวัติที่เขาใส่เม็ดพริก
อืมอืม แต่มัน
เม็ด
ใช่มันเป็นปลาหวานแต่ว่าเกรดดีมากครับ
งาขาวอะ
แต่เขาใจไปอัด
อืม
มันรวมกันกันเนาะ
ครับอืม
มันหนาขึ้น
ไอ้คำว่าปลาหวานอะ
เนาะ
ที่เราเคยซื้อตามตลาดนัดมันรสชาติไม่เหมือนอย่างนี้ไง
ตัวนี้เนาะ
อืม แต่อันนี้คือเกรดมันดีมากนะครับ อร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวรอ แกงข้าวซุปแป๊บนะครับดู โดยด้วยเอ่อ ใบมะกรูดนะครับต้นหอมผักชีนะครับรอแป๊บนึงรอให้มันสุกแป๊บนึงครับเอาละครับถึงเวลาชิมแล้วครับนี่ครับ
จะลองเพลงอะไรอีก
ที่จริงดิบๆมันก็กินได้แล้วมันก็หวานครับมันก็จะมีความหวานขึ้นมา อือหือเดี๋ยวจะโรยใบมะกรูดแล้วก็ตูนอีกแป๊บหนึ่งก็รอพร้อมชิมนะครับ
ข้าวเหนียวมันห่อนเนาะ
ครับผมมา ตุนจนหอมนะครับเคี่ยวมาจนหอมๆแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ บึดกับเวลาเสิร์ฟกับเติมด้วยน้ำปลา เนี่ยเจอใบมะกรูดแล้วมัน กลิ่นจะขึ้นมาเลย จริงๆเมนูนี่นะครับ มันก็ดัดแปลงมาจากต้นมะพร้าวของทางเหนือคนเหนือนี่จะนิยมชอบกิน ออดแบบคนเหนือเรียกว่า เป็นห้องออดแบบเป้าแต่ทางอีสานไม่รู้เรียกอะไรหรือว่าคนภาคกลางไม่รู้เรียกอะไรแต่ว่า ทางเหนือห้องออดบ่าเป้า มันจะมีความหวานถ้ามาแกงแบบนี้นะครับ จริงๆเขาจะแกงถ้ามีงาน งานมงคลขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานพวกนี้ครับจะต้องมีเมนูพวกนี้สมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้ก็ มะพร้าวหรือว่าพวกนี้มันอาจจะหายไป แต่ทางเหนือทุกวันนี้เขาก็ปลูกยางพาราเขาก็ปลูกปาล์มกันได้นะครับมันก็ทำให้แบบว่า คนกับมันนิยมมานี่รสชาติมันเหมือนกันกับต้นมะพร้าวมันคงเป็นตระกูลด้วยกันนะครับ คุณเรียนชิมกัน ชิมมานี่ว่ามันสุกหรือยังแต่น้ำซุปอ่ะอร่อยแน่นอน อืม หวานเนาะ หวานหวานครับเดี๋ยว หวาน หวานกลมกล่อมเอาใหญ่ๆเลย อืม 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 อร่อยครับ เดี๋ยวครับ ชิมนะครับ ถึงเวลาพร้อมชิมนะครับเดี๋ยวจะหั่นต้นหอมผักชีนะพร้อมชิมกันนะครับบรรยากาศอากาศ แสงก็อาจจะหมดไปแล้วเดี๋ยวจะชิมกันนะครับ เอาละครับถึงเวลาชิมนะครับ เดี๋ยวฮือบาวมอดเขา ตักเลยครับ หม้อใหญ่ๆ พอทีนี้เอาน้ำซุปนะครับ อืมนะครับแล้วก็โรยต้นหอมผักชีเมื่อกี้ปรุงรสตามใจชอบนะครับไป ฟาดแค่นี้แหละครับกินกับข้าวก็ได้กินกับแกมก็อร่อย ฮ้อนๆควรกันแบบ นี่เลยครับ อุ้ย ครับผมมาถึงเวลาชิมเอาแมนชิมเด้อเอาลิ้นชิมมาเหรอเอาลิ้นจ้อน อืม
เดี๋ยวก่อนก่อนไง
สดฮ้อนๆแต่ว่าไผ่จะพึ่งใส่เยอะเนี่ยเพราะว่ามันจะ มันจะฮ้อนจัดมันจะอมความฮ้อนตรงนี้ครับ เอาแมนชิมเลย ทางอีสานมีก็นี่
บ่มีครับ
ต้นปาล์มนะมันมีกะ
ครับ มีแต่ยอดมะพร้าว
มีแต่เอยอดมะพร้าวเนาะ ขอเข้ามา วันนี้ไปบอกแล้ว ข้าวเหนียว อันนั้น ถ้าไหวฟันดีนะครับ ตักไปแล้วนะแล้วเจอกระดูกอ่อนนะครับ มันจะกึบกึบกึบเลย มันจะมีความอร่อยเนี่ยครับ อืมกัดเจอใบมะกรูดเอากินเลยเนอะ กินเลยครับกินเลย
มันจะฮ้อนเนาะ
มันจะห้อนแล้วก็ครับอ๋อแล้ว
มันฮ้อนหน่อยเนาะ มันออกมาอยู่เนาะ
แล้วแต่คนชอบ สำหรับคนที่ชอบดื่มนะ อ่า กินกระเทียมตัวเอง แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นปากนิดนึงเวลานอนเนาะแต่ว่า ลดไขมันลดนี่ครับ อืม เพื่อ ถ้าเพื่อนมาชอบหมูกับเอาไก่ แต่ต้องเป็นไก่บ้าน อืม เอาพักเลย กินแบบบ้านๆได้ครับ อืม ชาใจจะฮอดเผ็ดๆฮอด คือตักออกจากหม้อเนี่ยหม้อหม้อนี่กำลังตั้งอยู่นะ อืมดู มันความฮ้อนมันจะมหาศาล
จ้าใจที่น้องฮ้อนเนาะ
ครับ ครับมีโอกาสลองมาทำดูครับใส่เครื่องน้ำหนักหอมแดงเยอะๆเครื่องเทศตะไคร้ใบมะกรูด สมุนไพรบ้านๆเนาะครับเป็นทางเหนือแล้วก็ถ้าเป็นคนเหนือทำก็อาจจะใส่ เครื่องเทศชุบเครื่องเทศอย่างเงี้ยใส่ไปน้อยนึงมันก็จะมีความหอมแบบถูกปากของบ้านเราครับ มอแต่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเนาะเดี๋ยวก็ตั้งกล้องนั่งกินกันต่อยาวๆไปนะครับขอบคุณครับ
มันแซ่บอ่ะ เฮ้ยบาดใจไม่น้องอ่ะแซ่บอ่ะ เดี๋ยวกันใจมาสู้ไอ้มาส่งอ่ะ
หมดส้ม
มันของกิน
เปิดเอาแตนส้มเนี่ย
แมนแมน
ของกินเขาเขาเบี้ยงอ่ะ
แล้วใส่มดส้มนี่มันจะโวยกว่ามะนาวโวยกว่านี่นะมดส้มนี่
มันจะมีกลิ่นมันจะฉุนครับ
อืมมันฉุนน่ะ
มันอีสานมาแท้ไหม
เขียว